เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ หายกันไปนานเลยนะฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนนะฮะก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับการอัปเดตของเกม Bullet Strike Battleground นะครับผมก็จะเป็นการอัปเดตแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ ก็การอัปเดตนี้ก็ประจำวันที่ 3 นะ เดือน August ก็คือเดือนนี้นะฮะก็คือเดือนสิงหาคม นะครับผมประจำวันที่ 3 สิงหาคมนั่นแหละ ก็เป็น Bullet Strike Battleground Alpha Tester Part 2 นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะแปลให้ดูนะ มันก็คือ แบบฟอร์มนั่นเองนะครับผมก็เป็นการรับสมัครผู้เล่น อีกแล้วมันเป็นการ รับสมัครผู้เล่นนะฮะก็เดี๋ยวลองมาอ่านกันดูได้เนาะ ก็กดเข้าลิงก์นี้ไปเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบฟอร์มนะให้เรากรอกนะครับผมมาเดี๋ยวจะเป็นแบบไหนนี่ครับผม ก็ตามนี้เลยนะก็ให้ใส่ชื่อ นี่ก็คือชื่อต้นนะฮะก็ใส่ไปนะครับผม นะก็ส่วนตรงนี้เราต้องไปทำใน Google นะฮะมาเดี๋ยวเราจะลองทำไปพร้อมๆกันดูนะครับผม เข้ามาในหน้า Google นะฮะมันก็จะมีรายละเอียดแจ้งเตือนมา ตรงส่วนนี้นะฮะเราก็ไม่ต้องสนใจมั้ยเราจะมา กรอกตรงนี้กันนะครับผมก็นี่ก็จะเป็นชื่อของเรานะฮะก็ใส่ไปนะก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่แบบม่วงๆไปก่อนแล้วกัน ยามาฮ่านะฮะ คุคินะครับผมโอเค นี่ผมแนะนำตัวแรกครับแนะนำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะแล้วก็เป็นอีเมล address นะ ผมจะใช้เป็นตัว อีเมลนี้แล้วกันนะฮะ นี่ครับแล้วก็เลือกว่าเราใช้ Android หรือ iOS นะครับผม ของผมเนี่ยผมใช้ Android นะ ถ้าใครใช้ iOS ก็กด iOS ไปนะครับ นี่ฮะก็จะเป็น อ๋อเราต้องใส่ เวอร์ชัน Android นะฮะ Android ของผมนี่ก็จะเป็นเวอร์ชัน0เอ้ยไม่ใช่สิ 6.0.1 นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น อ๋อรุ่นนะฮะรุ่นของโทรศัพท์นะ ก็รู้สึก ครั้งที่2เนี่ยจะละเอียดกว่าครั้งแรกนะครับผมเพราะว่า เจ้าตัวที่รับสมัครตัวแรกเนี่ยมันก็สั้นๆนะแต่นี่จัดมาซะยาวเลยเนาะ ไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัยนั่นแหละเนาะ ก็น่าจะได้เล่นกันนะครับผมสำหรับ การอัปเดตครั้งที่2นะแล้วก็ใส่ ไม่ต้องวงเล็บมั้ง2016นะนี่คือเครื่องที่ผมใช้ แต่นี่ก็เป็น Account Play Store เหรอ โอเคผมใส่เป็นตัว นี้แล้วกัน นะครับผมแล้วก็กดถัดไปนะ รอแป๊บหนึ่งครับผมนี่ฮะมันก็จะถามว่า คุณ ต้องการที่จะ test ใช่ไหมเราก็กด yes ไปนะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวเราลองแปลดูแป๊บหนึ่งนะผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรนักหนานะครับผม แปลไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเราลอง อ๋อ ก็นั่นแหละครับน่าจะประมาณแบบว่าคุณต้องการที่จะต้องทดสอบใช่ไหมแล้วก็กดส่งไปนะฮะ รอมันแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ ก็เสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการสมัครนะฮะ โอเค นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับการ รับสมัครผู้เล่นครั้งที่2ของเกม Bullet Strike Battleground นะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปสมัครกันได้เลยนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับวิธีสมัครนะครับผมก็เดี๋ยวใครที่สมัครเนี่ยก็รออีกสักพักหนึ่งมันก็จะส่งเจ้าตัว อะไรอะ ID นะ ID กับ pass เนี่ยมาให้ทางอีเมลนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะ ก็โอเคครับผมก็คงจะมีเท่านี้แล้วแหละฮะสำหรับ การรับสมัครครั้งที่2ของเกม Bullet Strike Battleground นะครับผมก็ จบไปแล้วนะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ